กด record แล้วนะคะอ่ะทีนี้ นะคะมี สิบสี่ คนในตอนนี้นะคะ อย่าลืมรายงานตัวด้วยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องของพหุนามนะคะอ่ะวันนี้เป็นบทที่สองนะคะ ครั้งแรกของการเรียนบทที่สองนะคะ ก็เป็นครั้งที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ ทีนี้มาดู อ่าถามอีกรอบนึง นักเรียนเห็น ชัดเจนไหมคะ ตัวหนังสือ
เห็นชัดเจนค่ะ
โอเคค่ะ เห็นชัดเจนค่ะ ทีนี้นะคะ ครั้งที่ สองจุดหนึ่ง เราจะต้องมารู้จักเอกนามก่อนนะคะ เอกนาม อ่า ใช้คำว่าเอกนามก็คือมีตัวเดียวใช่ไหมคะ นั่นก็คือว่า monomial นะคะ เวลาเขียนนะคะ mono แสดงว่าเป็นตัวเดียวนะคะ อันนี้ก็จะคล้องกันกับพวกเกี่ยวกับวิชาเคมีเนาะ เพราะเขาใช้คำศัพท์ของวิชา อ่า ของภาษาอื่นนะคะ เอามาเป็นการนับจำนวนนะคะ เขาบอกว่าเอกนามเนี่ยเป็นนิพจน์ที่เขียนอยู่ในรูปของการคูณของค่าคงตัวกับตัวแปรนะคะ ตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปนะคะ
พี่พีนมันทำไม่ได้เยอะหรอกพี่
โดยเลขชี้กำลังของตัวแปรเนี่ย
ถ้าพี่ใช้เยอะแต่พี่ต้องไปเอายืมวิชาการ
จะเป็นศูนย์
ใช่ไม่ได้มันร้อนพี่มันก็ช็อกน็อตน็อก
หรือเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองนะคะ
ไม่ได้หรอก
ทีนี้คำว่านิพจน์เนี่ยเราต้องมารู้จักกันก่อนนะคะ
เออมันได้นิดเดียว
ว่านิพจน์เนี่ยมันเป็นอะไรนะคะนิพจน์คือ expression นะคะ
พี่ทำต่อเนื่องไม่ได้หรอกมันจะหยุด ทำงาน
จะประกอบด้วยค่าคงตัวหรือสัมประสิทธิ์นะคะนี่คือคำพูดของเรา
ไปยืมวิชาการดีกว่าเครื่องใหญ่
ค่าคงตัว
อันนี้มันแค่ย่อยนิด
หรือสัมประสิทธิ์นะคะ และก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวแปรนั่นเอง ทีนี้ค่ะ มาดูนะคะ นิพจน์ที่มีพจน์เดียว อ่า มันมีสองแบบนะ อย่างแรกก็คือนิพจน์ที่มีพจน์เดียวกับนิพจน์ที่มีหลายพจน์ มาดูพจน์เดียวก่อน เช่น ลบเก้า x อ่า สามส่วนเจ็ด a นะคะ ศูนย์ก็เป็นนิพจน์นะคะ นิพจน์ตัวเดียวนะ ลบสามก็เป็นนิพจน์ตัวเดียวเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็พวกเนี่ยที่คุณครูโชว์อยู่ ลบแปดส่วนเก้า y กำลังสองเนี่ย และ หก a กำลังสาม b ส่วน c กำลังลบหก เป็นเอกนาม คำว่าเอกนามเราต้องมารู้อีกนะคะว่าเอกนามเนี่ยคือเลขชี้กำลังเป็นศูนย์หรือเป็นจำนวนเต็มบวก อ้าว ที่เนี่ยจะให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ ตัวนี้ x กำลังหนึ่ง อ่า a กำลังหนึ่ง ศูนย์ ก็เป็นนิพจน์เดียวแล้วก็เป็นเอกนาม เพราะอะไรคะ เพราะศูนย์คูณกันกับ x กำลังศูนย์หรือ ตัวแปรอะไรก็ได้เนี่ยที่มันมีค่าเป็นกำลังศูนย์นั่นเองนะคะ มันก็เลยเป็นเอกนาม เช่นเดียวกันกับลบสามค่ะ แสดงว่าตัวแปรที่คูณกับศูนย์หรือคูณอยู่ชิดติดกันกับลบสามเนี่ยจะเป็นตัวแปรอะไรก็ได้ แต่เลขยกกำลังจะมีค่าเป็นศูนย์นั่นเองนะคะ มันก็เลยเป็นเอกนามด้วย อ่ะ ตัวนี้นะคะ อ่ะ เลขชี้กำลังเป็นสอง แสดงว่าเป็นเอกนามค่ะ ตัวนี้ให้นักเรียนสังเกต เขาบอกว่าเลขชี้กำลังอ่ะต้องเป็นจำนวนเต็มบวก แต่ตัวนี้มันเป็นเต็มลบ หมายความว่าตัวเนี้ยเขียนในรูปแบบอีกแบบหนึ่งก็คือว่า หก เอ กำลังสาม B C กำลังหก เพราะว่าเราทำอะไรคะ ดันตัวนี้ขึ้นมาไว้ด้านบนค่ะ มันก็กลายเป็นว่าเลขชี้กำลังอ่ะของ A ของ B และของ C เนี่ยเป็นเลขชี้กำลังที่เป็นบวก เก็ตเปล่า น่าจะเก็ตนะ เพราะว่าต้องให้เป็นเต็มศูนย์หรือเต็มบวกนั่นนั่นเองนะคะ แสดงว่าตัวนี้จะเป็นเอกนาม ทีนี้เรามาดูในข้อหนึ่งนะคะ นิพจน์ที่เป็นพจน์เดียว แต่ไม่เป็นเอกนาม ถ้าไม่เป็นเอกนาม เราจะต้องมาดูค่ะว่าไม่เป็นเพราะอะไร เพราะเลขชี้กำลังติดลบค่ะ ตัวนี้ก็เลขชี้กำลังติดลบ ตัวนี้ล่ะทำยังไงคะ ถึงจะรู้ว่ามันไม่เป็นเอกนามคะ ดันขึ้นไปใช่ไหมคะ หมายความว่า สาม คูณกับ x กำลังลบสอง จำได้ไหมคะ การทำให้เลขยกกำลังจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนนั่นเองนะคะ ตัวนี้ดันใครขึ้นไป ดัน b ขึ้นไปข้างบน นักเรียนก็จะได้เป็น ห้า a กำลังสอง b กำลังลบหนึ่ง เห็นไหมคะว่าเลขชี้กำลังของมันเนี่ยติดลบ พอติดลบมันก็ไม่เป็นเอกนามนั่นเอง โอเคนะคะ มาดูตัวอย่างไอตัวที่สองนะคะ นิพจน์ที่มีหลายพจน์ แสดงว่ามันจะเอาของแต่ละตัวเนี่ยมาเขียนขั้นกันด้วยเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบก็ได้นะคะ หรือเนี่ยหรือจะทำเป็นพจน์หลายพจน์เนี่ยมาเขียนเรียงชิดติดกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นนิพจน์หลายพจน์ มันจะไม่เป็นเอกนามนะคะ พวกนี้ก็จะกลายเป็นอะไร เป็นพหุนามนะคะ พวกนี้เขาเรียกว่าพหุนามที่นักเรียนจะต้องเรียนต่อไปนั่นเองนะคะอ่ะจำได้ไหมเอ่ยว่ามันเหมือนเป็นในวิชาภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ มันมีเอกนามใช่ไหมคะ กับพหุนาม เอกแสดงว่ามันมีหนึ่งชิ้นเดียวหรือของชิ้นเดียวนั่นเองนะคะ ถ้ามีมีหลายชิ้นก็จะเป็นอ่าพหุนามใช่ไหมคะ โอเคค่ะอ่ะคุณครูพูดเองตอบเองเนาะ <laughs> มาดูเอกนามต่อนะคะ คำว่าเอกนามเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันมีส่วนประกอบอยู่สองส่วนค่ะ ส่วนแรกคือค่าคงตัวหรือที่เราเรียกว่าสัมประสิทธิ์นะคะ แล้วก็อีกอย่างที่สองคือตัวแปรค่ะ อย่างที่พูดไปว่าเลขชี้กำลังของตัวแปรของนักเรียนจะต้องเป็นศูนย์หรือเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเอง อ่ะถ้าจำได้แล้วมาดูต่อตัวนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงดีกรีของเอกนามนะคะ ซึ่งมันย่อมา อ่ะเป็นส่วนต่อจากเอกนามนะคะ มาดูค่ะว่าดีกรีของเอกนามเกิดจากอะไร เกิดจากผลบวกนะคะ ผลบวกของเลขชี้กำลังของตัวแปรทั้งหมดในเอกนามนะมีทั้งหมดเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เจ็ด เอ บี กำลังสอง ใครเป็นตัวแปรบ้าง ตัวแปรในที่นี้ที่นักเรียนจะเห็นก็คือมี A และก็ B ค่ะ A มีเลขชี้กำลังเป็น หนึ่ง นี่ของ A ส่วน B เลขชี้กำลังเป็น สอง เห็นไหมคะ A กับ B เอาเลขชี้กำลังรวมกันจะตอบ สาม ค่ะ ในตัวนี้ โอเค ไปต่อค่ะ ลบห้าส่วนเจ็ด x กำลังสอง y กำลังห้า เห็นไหมคะว่าเลขชี้กำลังของ x มีค่าเป็น สอง เลขชี้กำลังของ y มีค่าเป็น ห้า นำเลขชี้กำลังมารวมกันกลายเป็น เจ็ด นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าดีกรีของเอกนาม น่าจะเข้าใจ น่าจะรู้เรื่องนะคะ ตัวนี้คุณครูก็เอามาจากในหนังสือนั่นแหละค่ะ หน้า สี่สิบเก้า อ่ะ ทีนี้คุณครูจะมาพานักเรียนทำนะคะ คุณครูพานักเรียนทำแปดข้อนี้ ให้นักเรียนดูว่าเป็นเอกนามหรือไม่เป็นเอกนาม อ่ะ ทีนี้ถามก่อนนะคะ อ่ะ สองทับสิบสาม ช่วยกันตอบนะคะ อ่ะ ลบ a b c กำลังสอง เป็นเอกนามหรือไม่เป็นคะลูก ตัวนี้เป็นเอกนามไหม ตัวนี้เป็นเอกนามนะคะ เป็นเอกนามเพราะอะไร เลขชี้กำลังเป็นบวกทั้งหมดใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปดูสัมประสิทธิ์ สัมประสิทธิ์ก็คือค่าคงตัวหมายความว่าตัวเลขของการคูณของนิพจน์นั้นเป็นเลขอะไร ตัวนี้คืออะไรคะ ลบหนึ่ง เพราะอะไร ทำไมใช้เลขหนึ่ง เพราะหนึ่งมันหลบอยู่นั่นเองนะคะ แล้วเรามีแค่เครื่องหมายลบใช่ไหมคะ เราก็ใส่ว่าเป็นลบหนึ่งนั่นเอง ตัวแปร ตัวแปรในโจทย์นี้เรามีอะไรบ้างคะ A B และ C ไปต่อนะคะ ผลบวกของเลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละตัว A มีอะไร หนึ่ง B มีอะไร หนึ่ง C มีอะไร สอง ค่ะ แล้วผลรวมก็กลายเป็นอะไร สี่ ดังนั้นดีกรีของนิพจน์นี้ ดีกรีของเอกนามนี้ มีเลขดีกรีเป็น สี่ นั่นเอง สองทับสิบ
คุณครู
คะ
ซีทำไมเป็นสอง
C ทำไมเป็นสอง เพราะว่าเลขชี้กำลังค่ะ ของ C มันห้อยสองอ่ะ มันห้อยข้างบนอ่ะ อยู่สอง
ค่ะ
เก็ตนะ
ค่ะ
โอเค ไปต่อนะคะ ทีนี้คุณครูถามข้อสองเป็นเอกนามหรือไม่เป็นเอกนามคะ คราวนี้ตอบไม่เป็นค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราดันขึ้นไปใช่ไหมคะ c ตัวนี้กำลังหนึ่ง ถ้าดันขึ้นไปก็กลายเป็น ab กำลังสาม c กำลังลบหนึ่ง ทำให้ตัวเลขชี้กำลังติดลบค่ะ มันเลยไม่เป็นเอกนาม เราจะไม่พูดถึงข้ออื่นต่อ โอเคนะคะ ไปที่ข้อสามค่ะ ตัวนี้เป็นเอกนามไหมคะ ตัวนี้ถูกค่ะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นค่ะ ไม่เป็น เพราะว่ามันมีการคั่นกันด้วยเครื่องหมายบวก ตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไร พหุนามที่เราจะได้เรียนต่อในอนาคตนะคะ ถือว่าไม่เป็นเอกนาม มาดูข้อนี้ค่ะ ข้อสี่ เป็นเอกนามหรือไม่เป็นเอกนามคะ
พี่จอยไม่ตัดให้หนูสักที
อ่าถ้าเราสงสัยลองดัน ดันขึ้นไปนะคะ กลายเป็น x กำลังสอง y แล้วก็ z กำลังสาม เลขชี้กำลังเป็นบวกทุกตัว ตอบว่าเป็นเอกนาม พอเป็นเอกนามแล้วนักเรียนจะต้องหาสัมประสิทธิ์ต่อ สัมประสิทธิ์คือตัวเลขที่คูณกันกับตัวแปรทั้งหมดที่มีอยู่ในที่นี้คือเลข เลขอะไรเอ่ย เลขอะไรคะ เลข เลขหนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะว่าหนึ่งมันจะมองไม่เห็น เพราะว่าหนึ่งคูณอะไรก็มีค่าเป็นตัวนั้นเหมือนเดิมนะคะ มาถามต่อค่ะ ตัวแปร ตัวแปรในโจทย์ข้อสี่เป็น x เป็น y แล้วก็เป็น z ค่ะ ทีนี้นำผลบวกเลขชี้กำลังของแต่ละตัวเขียนว่าอะไรคะ เขียนว่าเลข สอง บวก หนึ่ง บวก สาม เอามาจากไหนเอ่ย เอามาจากเลขชี้กำลังของ x y และ z นั่นเองค่ะ แล้วผลรวมกลายเป็นอะไร หก ดังนั้นดีกรีข้อนี้ตอบ หก ค่ะ นักเรียน ไปต่อข้อห้านะคะ ลบสิบห้า เป็นเอกนามไหมเอ่ย ถือว่าเป็น เพราะอะไรคะ ไอ้เจ้าลบสิบห้าเนี่ย สามารถเป็นตัวแปรอะไรก็ได้ในโลกนี้ แต่ตัวแปรนั้นยกกำลังศูนย์นะคะ สมมุติคุณครูให้เป็น A นะคะ อันนี้สมมุติขึ้นมา แสดงว่านักเรียนมีสัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลขเป็นอะไร ลบสิบห้า ไปต่อนะคะ ตัวแปรแสดงว่าเป็นอะไรก็ได้นะคะ เราจะเขียนว่าเป็นตัวแปรอะไรก็ได้ เพราะว่ามันได้ทั้งหมดเลย มันไม่ได้มีนะคะ แต่คุณครูสมมุติ A ขึ้นมาให้นักเรียนดู ทีนี้ถามผลบวกของเลขชี้กำลัง เรามีเลขชี้กำลังแค่ตัวเดียวก็คือกำลังเป็นศูนย์ค่ะ ดีกรีก็เลยเป็นศูนย์อีกเช่นเดียวกัน โอเคไหมคะ
คุณครูคะ
คะ
ถ้ามีตัวเดียวให้เป็นศูนย์นะคะ
ใช่ เพราะไอถามว่าตัวเลขตัวเดียวอ่ะ ก็คือ ก็คือว่าให้ตัวนั้นน่ะมีดีกรีเป็นศูนย์ เพราะ เพราะว่าถ้า a กำลังศูนย์จะมีค่าเป็นหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วลบสิบห้าจะคูณกันกับหนึ่งต่อ ก็มีค่าเป็นลบสิบห้าเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าเราจะเป็น a หรือเป็นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจจะเป็น x กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่ง เออ ตัวนั้นน่ะก็ยังคงมีค่าเป็นหนึ่ง หรือ y กำลังศูนย์ก็ยังมีค่าเป็นหนึ่งเหมือนเดิม นั่นแหละค่ะ เราถึงให้เป็นศูนย์ได้นะคะ โอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่ะ ไปต่อข้อหกนะคะ อย่างที่ถามไว้ว่าเป็นเอกนามไหม ข้อหกเป็นเอกนามไหมคะ
เป็นค่ะ
ถูกค่ะ เพราะเลขชี้กำลังเป็นบวก สัมประสิทธิ์คือเลขเก้า ตัวแปรตัวนี้มันมีให้เราดูใช่ไหมคะ ก็จะเป็น t ค่ะ แล้วเลขชี้กำลังมีแค่ตัวเดียวก็คือเลขห้า ไม่ได้บวกกับใคร หนูก็จะตอบดีกรีเป็นห้านั่นเองนะคะ ไปต่อค่ะ ข้อเจ็ด เป็นหรือไม่เป็น เป็นหรือไม่เป็นอ่า ข้อเจ็ด เป็นนะคะ โอเคนะคะ อ่า สัมประสิทธิ์คือเลขลบสาม ตัวแปร p และ q อ่า เลขชี้กำลังคือ สอง บวก สาม อ่า ดีกรีรวมกันเป็นห้า ดังนั้น ดีกรีก็จะตอบห้านั่นเองนะคะ ไปที่ข้อแปดค่ะ ตัวนี้เป็นไหมคะลูกเป็นนะคะ เป็น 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 เพราะอะไร ตัวแปรของเราเนี่ย เลขชี้กำลังเป็นบวกทั้งหมดเลยนะคะ ถาม ถาม ถามหน่อยว่า สัมประสิทธิ์หรือตัวเลขเนี่ย มันคือเลขอะไร เราจะเห็นแค่เลขสามใช่ไหมคะ หมายความว่าตัวนี้มีใครคูณอยู่ด้วย หนึ่งส่วนสาม นั่นเองนะคะ แล้วมันเป็น a กำลัง สี่ บี นั่นเองเธอจะได้สัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งส่วนสาม เพราะว่ามันดันสามไว้ไว้ข้างล่างนะลูก เข้าใจไหมคะ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ยมันก็คืออะไร สามกำลังลบหนึ่ง a กำลังสี่ b แต่เขาอะไม่ได้เขียนตัวสามกำลังลบหนึ่งนะ มันจะต้องทำให้เป็นในรูปผลสำเร็จของเขาก็คือดันให้ไปอยู่ด้านล่างนั่นเองนะคะ ดันตัวสามกำลังลบหนึ่งให้ไปอยู่ด้านล่าง เออ มันก็กลายเป็นเศษส่วนนั่นเองนะคะ ตัวแปรของเราก็ อ่า สงสัย สงสัยอีกไหมคะ
สงสัยค่ะเพราะว่า
ค่ะ สง เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าทำไมต้องเป็นสามลบหนึ่ง
สามกำลังลบหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เพราะว่าเราใช้สมบัติของเลขยกกำลังค่ะ อ่า แสดงว่าตัวเนี้ยก็คือเศษหนึ่งส่วนสาม ถ้าเราดันขึ้นไปจำได้ไหมคะ มันก็คือหนึ่งคูณกันกับสามกำลังลบหนึ่ง อะไรที่เลขชี้กำลังอ่ะเป็นหนึ่ง ตอนนี้สามของเราที่เป็นตัวส่วนอ่ะ เลขชี้กำลังเป็นหนึ่งอยู่นะคะ โอเคไหม เพราะว่ามันมีสามเพียงแค่ตัวเดียว โอเคนะ แล้วพอดันขึ้นไป มันก็คือว่า a กำลัง n เท่ากันกับหนึ่งส่วน a กำลังลบ n จำได้ไหมคะ หรือ หรือ หรือความรู้ของเลขยกกำลังคือ a กำลังลบ n เท่ากันกับหนึ่งส่วน a กำลัง n ตัวเนี้ยมันก็มีค่าเหมือนกันก็คือตัวไหนทำเลขชี้กำลังเป็นบวก ก็คือดันไปตรงข้ามกันนะคะ อ่ะ ตัวนี้จากเป็นบวกหรือมาติดลบก็ได้ หรือจากเป็นบวกดันขึ้นไปติดลบก็ได้นะคะ โอเคไหมตัวนี้
ค่ะ
อ่ะ
แต่หนูสงสัยทำไมถึงไม่เหมือนข้อสองค่ะ
ทีนี้ ทำไมไม่เหมือนข้อสอง ข้อสองเป็นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าตัว ตัว อ๋อ เพราะว่าทีนี้สังเกตที่ตัวแปรค่ะ ตัวแปรเป็น c แต่ตัวเนี้ยกำลังมันเป็นเลขสาม มันไม่ใช่ตัวแปรค่ะลูก อ่า ทีเนี้ยข้อสองมันไม่สามารถเป็นเอกนามได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวแปร ฟังดีๆ ตัวนี้คือตัวแปรกำลังติดลบอยู่ แต่ตัวนี้ตัวเลขค่ะ ติดลบไม่เป็นไร เก็ตไหมเอ่ย เก็ตไหมเอ่ย โอเคนะ ตัวเลขกับตัวแปรแยกจากกันเลยโดยสิ้นเชิงนะคะ ไปต่อนะคะ โอเคค่ะ มาตัวนี้ตัวแปรของเราที่ได้ก็คือ A และ B ค่ะ อ่า ดังนั้นเลขชี้กำลังของเราจะเป็น C บวก หนึ่ง เท่ากันกับ ห้า ดีกรีรวมเป็น ห้า นั่นเองนะคะ ทีนี้มีใครสงสัยตัวไหนไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูเขียนก่อน อันนี้คือตัวแปร อันนี้คือตัวเลข อ่า โอเคเนาะ ตัวแปรกับตัวเลข ทีเนี้ยตัวแปรเกิดจากที่เขาบอกว่าตัวแปรจะต้องเป็นเลขชี้กำลังเป็นศูนย์หรือเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้น เขาไม่ได้บอกว่าตัวเลขหรือค่าคงตัวนะคะ นี่เน้นที่ตัวแปร โอเคนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ ทีนี้คุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนนะคะ คือมันเยอะมากในหน้า ห้าสิบ นะคะ มันมีข้อหนึ่งใหญ่กับข้อสองใหญ่ ข้อหนึ่งใหญ่มันมี สามสิบ ข้อใช่ไหมคะ กับข้อสองใหญ่ สามสิบ ข้อ คือมันเยอะ แต่ครูไม่ได้ให้นักเรียนทำทุกข้อ นักเรียนดูนะคะว่ามันอะเป็นข้อ คุณครูบอกว่าให้เอาข้อที่เป็นเลขสามหารลงตัวเด้อ สามหารลงตัวเด้อ หมายความว่ามีข้ออะไรบ้าง มีข้อ สาม หก เก้า สิบสอง ไปเรื่อยๆเนี่ย ไปจนถึงข้อ สามสิบ นะคะ มันจะมี สิบ ข้อ แล้วข้อสองใหญ่ก็เช่นเดียวกันนะคะ เอาเลขสามอ่ะหารลงตัวนะคะ คือ สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ นะคะ ให้นักเรียนทำในรูปแบบของตาราง โอเคนะ ทำในรูปแบบของตารางแบบนี้นะคะ ว่าเป็นเอกนามหรือไม่เป็น ถ้าเป็นเอกนามสัมประสิทธิ์เป็นอะไร ตัวแปรเป็นอะไร ผลบวกของเลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละดีกรีเนี่ย มันเป็นเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตัวอย่างอ่ะมันมาจากหน้า สี่สิบเก้า นักเรียนดูหน้า สี่สิบเก้า ก็ได้นะคะ โอเคไหมคะ วันนี้
โอเคค่ะ
วันนี้คุณครูสอนเสร็จแล้วนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีถามอีกรอบนึง มีใครสงสัยตัวไหนอีกไหมคะ
ไม่
ไม่มี โอเคค่ะ งั้นตอนนี้มีอยู่ สิบเก้า คน นักเรียนคนไหนยังไม่ได้รายงานตัวในนี้นะคะ สิบเก้า คน ให้นักเรียนพิมพ์รายงานตัวเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคุณครู stop share ก่อนนะคะ อ้าว ทำไมเด้งออกไปแล้วล่ะ คุณครูยังไม่ได้ print screen อีกรอบเลย โอเค คุณครู print screen อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ โอเคค่ะ ไว้ชั่วโมงหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะคะ โอเค คุณครู stop